อ้าวงงกันแล้วสิ มันรายการอะไรวะเนี่ย One sit down comedy เนี่ย ก็เป็นรายการที่ไปพูดคุยของบาลักนะครับ ซึ่งหลายเรื่องเนี่ยเราก็อยากจะคุยกัน ไม่รู้จะคุยกันในช่องทางไหนฮะ ก็เลยเป็นช่องเนี้ยฮะ One sit down comedy เอาไว้คุยกันขำๆฮะ แล้วคราวนี้เนี่ยวันนี้มีเรื่องจะคุยก็คือว่า ห้าสิ่งที่ขัดใจที่สุดของหนังแนวฮีโร่ครับ คือเราได้จะดูหนังฮีโร่กันมาเยอะนะ ตั้งแต่กัปตันอเมริกาหนึ่งสองสามแบทแมน แล้วใครอีกอะไรทอ Guardians of the Galaxy คือหนัง ไอแฟรนไชส์ฮีโร่มันเยอะมากครับ แล้วเรา มันก็ดีนะ มีหนังดูแต่แบบบางทีก็ดูแล้วขัดใจอ่ะ เอาง่ายๆเรื่องที่หนึ่งครับ ขัดใจมากเรื่องเนี้ย คือมีสงครามที่ไรอ่ะ เทพีเสรีภาพแม่งสวยทุกทีอ่ะ ไอที่มันถือโคมคบไฟอยู่อ่ะ เออ คือถ้าเกิดมันต้องถล่มเมืองนะ อีเนี่ยโดนก่อนเลย แม่งเหมือนเป็นแลนด์มาร์คเพื่อแบบมึงรู้ไหมว่านี่กูถึงโลกแล้วนะ กูต้องยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อน แล้วแม่งก็พัง แล้วภาคต่อไปพอมีฮีโร่ตัวใหม่ มันก็สร้างกลับมาใหม่อีกแล้ว แล้วตกลงมึงอยู่จักรวาลเดียวกันเปล่าวะ หรือหรือรัฐบาลกลางมึงมีงบในการสร้างเทพีเสรีภาพเพื่อเพื่อเป็นแลนด์มาร์คให้มนุษย์ต่างดาวหรือผู้ร้ายจากต่างมิติบุกมาพังกันเรื่อยๆ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ก็โอเคครับ คือถ้าเกิดว่าเสเสรีภาพพังเมื่อไหร่เนี่ยก็เป็นอันรู้กันว่าเดี๋ยวมันจะบูกันแล้ว นี่เรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่สองครับ ขัดใจสุดๆคือเรื่องสเกลพลังของตัวละครนะครับ มันไม่คงที่อ่ะ ขัดใจสุดตอนที่ว่า ตอนนั้นดูไอรอนแมนหนึ่งเว้ยแบบ ปล่อยแสงจากมือยิงปังๆเนี่ย คือแบบโอ้โหรถถังเป็นรูอ่ะ แล้วพอมา กัปตันอเมริกาสาม สู้กัปตันอเมริกา ยิงใส่กัปตันตรงๆเลยนะครับ ไม่เสื้อขาด เสื้อขาด คือคือ พี่พัฒนากันมาสามภาคเนี่ย พี่ยิงใส่อัดอย่างเงี้ย ทำไม เสื้อขาดอะพี่ พี่แบบปรับความแรงลงหรือเปล่า หรือพี่ เปลี่ยนเป็นเตารีดไฟฟ้าหรือเปล่าทำไมมันความแรงมันหายไปไหนอะเมื่อก่อนยิงเกาะทะลุอะแล้วยิงกัปตันอเมริกาที่แบบ เป็นเลือดเป็นเนื้อ พี่ยิงไม่ทะลุอะแบบ โอเค กับกับตันตายเดี๋ยวขายไม่ได้แล้วเข้าใจกันนะ หรือบางทีเขาอาจจะแบบ เอามือให้เพื่อนก็ไม่ว่ากันนะ แต่ก็ขัดใจดีนะฮะ ข้อที่สามครับ ช็อตบู๊กับบอสนะครับ แบบ เวลาสู้ตัวร้ายเนี่ย อย่างเช่นใน บางภาคเนี่ย คือสู้สู้ตัวลูกจอกนี่แบบรัวเลยทั้งทั้งเรื่อง ตัวร้ายบอสใหญ่ผมมาปุ๊บ ยิงกันสามนาทีสามวิจบ แล้วแบบ เฮ้ย ตอนต้นเรื่องมึงสู้กันนี่อย่างมันเลยนะปูอย่างดีตัวร้ายโคตรเก่งโคตรเทพโคตรเก่งโคตรเทพ พอสู้กันจริง ขอกูมันนิดนึงได้ป่ะ คือแบบ อะไรของมึง กูตีตั๋วมาร้อยแปดสิบบาท โอเค กูครบชั่วโมงครึ่ง แต่ช็อตไคลแม็กซ์กูให้มาสิบห้าวิ ใครก็ได้บอกให้ ผู้กำกับไปดู อะอะไรก็ได้มันเห็นใจคนดูหน่อยคือแบบขอช็อตสู้ตัวให้มันมันหน่อย ไม่ใช่แบบ แป๊บเดียวจบแบบ อุตส่าห์บิวมานานทำไมตัวร้ายกระจอกอย่างงี้วะ เจอประจำเลยหลายเรื่อง เรื่องที่สี่ครับ คือ เราเข้าใจนะว่าบางครั้งเนี่ยแต่ละสตูดิโอมีแนวทางในการทำหนัง Super Heroes ที่ต่างกัน แต่พอคิดอะไรไม่ออกปุ๊บ อยากจะย้ายค่ายปุ๊บแม่งก็ reboot แล้วก็ reboot ชัดเจนสุดคือเรื่องสไปเดอร์แมนครับ ลุงเบนแม่งตายแล้วตายอีกอ่ะ จนกระทั่งภาคล่าสุด Spider-Man Homecoming อ่ะ ลุงเบนไม่ต้องกลับมาตายแล้วอ่ะ คือถ้าเกิดผมแสดงเป็นลุงเบนผมจะแบบร้องไห้ว่าเฮ้ย กูต้องตายอีกแล้วเหรอสไปเดอร์แมนภาคเจอรี่แม็กควายก็ตายแล้วสไปเดอร์แมนมาภาคไอ้อะไรนะ ไอ้ที่มันเป็น Amazing เออแม่งก็ตายอีก ต่อ Homecoming ปุ๊บนี่แบบ คนแฟนลุงเบนนี่แบบกุมขมับแบบกำมือเงี้ยสวดภาวนาอย่าให้กูตายอย่าให้กูตาย ก็ยังดีก็คือแม่งตัดลุงเบนทิ้ง ให้สตาร์ได้กับป้าแมรี่แทนไม่ใช่ เดี๋ยวแม่งเอาจริงขึ้นมาจะเป็นเรื่องอีก แต่ว่าผมว่าสตาร์คเล็งจริงนะป้าแมรี่เจนเนี่ยแบบ ไม่น่ารอดอะครับ คือฮอปเปอร์ก็ ไอ้ยจำชื่อไม่ได้แฟนไอรอนแมนอะ เหมือนกับว่า ปิดกั้นเขาว่าแล้วแบบเขาก็ต้องการที่แบบคุยอะไรเงี้ยจะหา แบบมา train เด็กแล้วอะแล้วพอมา train เด็กเหมือนครูตีวิเศษเงี้ยพอเจอ คุณป้าก็ต้องแบบว่าคุยกันกันหนุ่มกันหนิงอะไรกันเงี้ยอาจจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ได้ เดี๋ยวไปดู Homecoming เดี๋ยวก็มา สุดท้ายเลยเรื่องที่หนักใจสุดของคนดูหนัง Super Heroes แล้วเก็บโมเดลคือของเล่นพี่จะเยอะไปไหนครับ คือแบบจำได้ว่า Iron Man สาม ตอนนั้นหนึ่งพฤษภาวันแรงงานปีนั้นจำได้แม่นเลย ที่มันเอาหุ่นมาระเบิดกันสี่สิบกว่าลูกเวอร์ชันเนี่ย เสร็จปุ๊บ ออกมาครบเลยครับ แบบ มีกี่ Mark วะเนี่ยแบบ คือถ้าตัวละร้อยก็ไม่ตัวละร้อยนี่สี่สิบตัวก็สี่พันแล้วนะ มันตัวที่ตัวละร้อยอ่ะ แล้วประเด็นนะไอไอ figure ตรงเนี้ย มันมีหลายค่ายเว้ย ไอค่ายนี้ทำ Hulkbuster ไอค่ายนี้ทำ Hulkbuster อีกแบบหนึ่ง แล้วกูจะเก็บค่ายไหน หรือกูต้องควรจะเก็บสองค่ายเพื่อแสดงความเป็นแฟนพันธุ์แท้ หรือ กูควรจะเก็บทุกลายเลย เพราะกูเป็นแฟนไอรอนแมน เราก็แบบเอาเอาที่มึงสบายใจเลย คือแบบมันออกมาเยอะมากของเล่นน่ะ แล้วคือเรา เราไม่เข้าใจว่าตัวที่มันออกมาสามวิอ่ะ วิ่งไปชนปุ๊บระเบิดบึ้ม กลายเป็นเศษซากธุลีดินธุลีเหล็ก แล้วมันก็กลายเป็นโมเดลมาให้เราสะสมกัน เต็มตู้ คือโมเดลมันเป็นเหมือนอาถรรพ์นะเว้ยคือถ้าเกิดซื้อมาตัวหนึ่งปุ๊บเนี่ย มันจะมี skill เรียกพวกสอง สาม สี่ ห้ามาได้ ดังนั้น วิธีดีที่สุดในการดูหนัง Super Heroes แล้ว อยากเก็บโมเดลคืออยากเก็บ ถ้ามีตัวที่หนึ่งมันจะไม่จบแค่ตัวเดียว ขอเตือนเลย เห็นมาหลายคนแล้ว เฮ้ยผมเก็บตัวเอก Mark สี่สิบห้า Mark อะไรสี่สิบกว่าอะไรของมันเนี่ย ตัวเดียว ผ่านไปอีกปีหนึ่งไปดู โอ้โห นี่มันพิพิธภัณฑ์ไอรอนแมนยังไงวะ เรียงเป็นเรียงกันเป็นหน้ากระดานอะ โอเคครับ นั่นก็คือ ห้า สิ่งที่ขัดใจของหนัง Super Heroes นะ แม้ว่าข้อห้าเนี่ยจะไม่ไม่ใช่เรื่องขัดใจแต่มันก็แบบอดไม่ได้อะคือมันเยอะมาก แล้วคือ อยากเก็บแต่สินทรัพย์ไม่อำนวยโอเคป่ะ ก็เลยขอจบการพูดเรื่องของ ห้า สิ่งที่ขัดใจในหนัง Super Heroes เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อน สวัสดีครับ